เคยได้ยินไหมครับ ชนะใจคนยากกว่าชนะสงคราม เวลาพูดถึงเล่าปี่ในสามก๊ก หลายคนจะนึกถึงภาพผู้นำที่ไม่เก่งการรบเท่าโจโฉหรือขงเบ้ง แต่สิ่งที่ทำให้เล่าปี่กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ กลับเป็นความสามารถที่ลึกกว่านั้น คือการชนะใจคน ถ้าเราลองอ่านหนังสือจิตวิทยาคลาสสิก อย่าง How to Win Friends and Influence People ของเดลคาร์เนกีจะพบว่าหลักสำคัญของการได้ใจคน ไม่ใช่คำพูดหวานหู หรือการเอาใจทุกเรื่อง แต่คือความจริงใจและความเข้าใจ เล่าปี่ทำได้เพราะเขาเห็นคนรอบข้างในฐานะมนุษย์ ไม่ใช่เครื่องมือ เขารู้จักฟัง ไม่ตัดสิน และให้ความสำคัญกับหัวใจคน จนกระทั่งยอดนักรบอย่างกวนอู เตียวหุย หรือแม้แต่ขงเบ้ง ยอมฝากชีวิตและความฝันไว้กับเขา ลองคิดดูนะครับ สงครามอาจชนะได้ด้วยอาวุธและกำลัง แต่ใจคนไม่มีใครบังคับได้ มีแต่จะมอบให้กันด้วยความเคารพและความเชื่อใจ สิ่งนี้ใช้ได้กับทุกวันนี้เหมือนกัน ในวันที่เราอยากให้ใครสักคนรักและเชื่อใจเรา สิ่งที่ต้องเริ่มไม่ใช่เทคนิคการพูดเก่ง แต่คือการมองเขาด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และกล้าที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ซื่อตรงและอบอุ่นที่สุด แล้วคุณล่ะครับ วันนี้เคยลองฟังใครจนสุดใจ มากกว่าที่จะรอจังหวะพูดของตัวเองหรือยัง หัวใจคนไม่ได้ต้องการแค่คำพูดสวยงาม แต่ต้องการความจริงใจที่สัมผัสได้แม้ต้องไม่พูด กดติดตามช่อง Bird Life ให้ด้วยนะครับ